กองทุนเงินทดแทนได้พัฒนาระบบแจ้งอัตราเงินสมทบประจำปีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ภายใต้ระบบ e-Service เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้าง เพื่อเรียกดูรหัสประเภทกิจการ อัตราเงินสมทบหลัก อัตราเงินสมทบประจำปี และรายละเอียดการคำนวณอัตราเงินสมทบตามค่าประสบการณ์ประจำปี รวมทั้งพิมพ์ใบแจ้งอัตราเงินสมทบได้ด้วยตนเอง ผ่านช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th นอกจากนี้อัตราเงินสมทบยังแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. อัตราเงินสมทบหลัก มีอัตราเงินสมทบที่แตกต่างกันตามลักษณะความเสี่ยงในการทำงานของแต่ละกิจการ อัตราเงินสมทบหลักเป็นอัตราที่ใช้ในการคำนวณเงินสมทบเพื่อเรียกเก็บจากนายจ้าง 2. อัตราเงินสมทบตามค่าประสบการณ์ เป็นอัตราเงินสมทบเพื่อให้นายจ้างมีความสนใจในการจัดสถานที่ทำงานที่ปลอดภัย รวมทั้งอุปกรณ์ป้องกันแก่ลูกจ้างทำงานได้อย่างปลอดภัย สอบถามข้อมูลกองทุนเงินทดแทนเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง